ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทานของคนดี ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้ หน้า เก้าสิบ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ข้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด และ เล่มที่ ยี่สิบสาม หน้าที่ สองร้อยสี่สิบ ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ภิกขุทั้งหลาย สัปปุริสทานห้าประการนี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา สอง ย่อมให้ทานโดยเคารพ สาม ย่อมให้ทานโดยการอันควร สี่ เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน ห้า ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปงาม สวยงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลายสัปบุรุษครั้นให้ทานโดยความเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาสคนใช้หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงฟัง คำสั่งตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลายสัปบุรุษครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามการบริบูรณ์ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษ ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษครั้นให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆ คือจากไฟ จากน้ำจากพระราชา จากโจรจากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาทในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลสัปปุริสทานห้าประการ ธรรมสามประการนี้คือ การให้ทานด้วยศรัทธา การให้ทานด้วยหิริ การให้ทานอันหาโทษมิได้ อันสัปบุรุษดำเนินตามแล้ว บัณฑิตกล่าวว่าเป็นทางไปสู่สวรรค์ ชนทั้งหลายย่อมไปสู่เทวโลกด้วยทางนี้ ดังนี้